มันมีก่อนล่ำก่อนก่อนล่ำเนี่ยบอกก่อนล่ำงอเมีย แต่กี้มันจบเรื่องนะ คือพอล่ำมันน่ะ ก่อนท่อแพงสี สีลงไปเล่นสาว ตะกี้พออังคารเจียวเศษที่พอบุญธรรมของไหมไทยเนี่ยปัจจุบัน เป็นพระเอกจากพ่อเลย เราแยกไปตั้งวง ตั้งวงก็เลยเป็นอังคารเจียววิเศษแล้วสีดังเรื่องท้าวมุนิน อ่าท้าวตะกี้นิ่งหน่องตลกนิ่งหน่องกับยุน้ำเล่าอยู่เนี่ย
อ
อ่าท้าวมุนิน
ืม
ตอนท้าวมุนินเสร็จไปเล่นสาวส่วนโมไปเล่นสาวนะ
พี่น้อยนั่งไหมคะ
สายแพงสีลงเล่นคุยสาวนำควง กายเขตห้องข้าเมไตผ่านมา
นี่ออกซินแล้ว
วาสนาบริสอน เห็นไผใจบ่ปวดได้บ่คิดอยากเบาสาซ้ำว่าบ่งาม นี่ล่ะหมู่เอ้ย เข้ามาเดินลวงคือจังว่า คือจังว่า แพงสีเอ้ยอายเป็นหยังบ่มาแวหรือจะมีคู่แล้วตนอายสร้างบ่แวง มาดมามาแท้แท้มีตั้งแต่สาวงามคิดจะถามก็ยังอายผัดลวงมาถึงน้อง นี่ลำโบราณ
โบราณบอกคะเนี่ย
บัดตกลงปงตกลงปงใจกับผู้สาวแล้ว
ทำนองเก่า
สิกลับเมื่อบ้าน สิไปบอกแม่แม่มาขอสาวเลย ลานางไก่เลยมาบ้าน นอนเฮือนซาน บ่เป็นตื่นคืนเขาหลงคิดฮอดน้องปองมันอยู่บ่ไม้ ทางอาลาตอนเศร้าแพงสีได้ตั้งทาง สิไปบอกมารดาไปสู่ขอนาดน้องท้องลาเป็นมิ่งเมีย ย่านลายเด ย่านลายเด ย่านแต่แม่จำเจ้า บ่ไปแต่งดองนางย่านจะวางแพงสีให้อยู่เดี๋ยวนอนแรง สิไปแปลงกายน้อมก็น้อมคำให้มันมวน ให้นวลหูแม่เจ้า แล้วไปเอากาวผู้สาวละโน ก่อนหน้า ตอนนี้สิลั่นขอไปหาแม่
อืม
พ่อไปขอแม่พ่อกล้าเว้าเลยบัดนี้จากอายญาติแม่พ่อไปขอ หมู่เลยยุให้เว้าเว้าแม่มึงบ่เว้าสิได้ติเมียหมู่ว่า
ทำนองเก่าบ่ทำนองเก่าบ่พ่อ
อ่า เออทำนองเก่า
อืม
บัดนี้ก็สิเว้าแม่บัดนี้เป็นก่อนลำเดี๋ยวบ่ซื้อเดี๋ยวบัดนี้ คันบ่ เว้า ย่านอกแตกตายดับ
อย่าเฝ้าเด้ออีกอันอีกช่องหนึง ช่องเจ็ด
บัดนี้สิไปเว้า หมู่ หมู่หมู่บอกว่าเว้าแม่เว้าแม่มึงแม่
อยู่ตี
มึงบ่เว้าแม่มึงบ่ได้เด้ผู้สาวอ่ะเออเฮ้ยกูจะอายให้เฮาสิเว้าได้เว้าเว้าโลด ก็จะมีค่าข้อจะรออยู่แต่เขาบ่เว้า อืม คันบ่ เว้า ย่านอกแตกตายดับเด้น้อ มาถึงเฮือนสั่งมาครับแคบใจเอาเรือล้น ขอขมาเด้อเจ้า มารดาผู้เป็นแม่ยามเท่าไข่ข่าวคอเด้อเจ้าแม่อย่าเคือง
มันย้อนแสงเนาะ
แต่พอตายแม่ก็เลี้ยง จมลูกอ่อนมากินนมแม่เคยจมนอนตัก ใส่เผาเอา ร้อนมาเข้านี่แพงสีพระเป็นบ่าว ใจเกิดมักผู้สาวอยากให้แม่จำเจ้า ไปต้านกล่าวขอสนอกนา ผู้ใดล่ะผู้สาวอยู่อยู่ทางใดล่ะลูกหลา ส่วนว่านุ่งนางลา ชื่อว่าสาวคำพาชื่อว่าสาวสุกัญญาอยู่คุ้มเหนือพุนละแม่
กาสีตัวนั้นน่ะ
เป็นจังไหนแม่ไปซอยแท้ ขั้นไม่ยุ่งซอยแดดเด้อ
ฮะ น่าไป อินเนาะอิน
เด้อแม่
<laughs>
เด้อ
แกงละหนึ่ง จำปีสาวละไม่ลุน
อันนี้บอกแม่ไปขอ อันนี้แม่ก็เลยว่า สิไปขอ ไปขอสาวให้แต่ว่าแม่บ่มั่นใจเลยว่าเขาสิเอาบ่
อืม
เพราะอาจจะค่าดอกแพงแม่ก็บ่มีเงิน
จ้าจ้า
บ่มีก็ไปแล้วเบิ่งแม่
อย่าแกล้งอย่าเฮ็ด <laughs> อย่าอย่าเออ
โจบทบาน
<laughs> พี่น้อง เมีย
เพลงสีไว้นี้ก่อน
มาซ้อมรำเหรอ มาซ้อมรำเหรอเต้า
ตอนหน้านั้น
จีบบ่าวอยู่
ที่จาเรื่องคาด
โอ้ยตอนนี้ฟอนอะไรนะ
โอ้น้อยอ้ายเอ้ย
อน อาลา
ฟอนนี่ฟอนอะไรนะ
บังฟ้านอนเอ
ไม่ใช่อีกอันหนึ่งอะคณภาเทา
อ
เอออันนี้ไม่ได้หรอก
มาซ้อมรำมือแรกเตี่ย
อ้าวฉากแรก
ออกฉากใด
ครับ
ฉากแรกที่น้ำภาพพี่น้องไปพอครับ
<laughs> ประมาณ
พญาโกสี
นี่
ซึ่งข้อเมืองโกศล
น่ารักนี่
ผู้รับบทบาทเป็นพญาโกสีน้
พญา
พี่น้องเบิง
ำการแส
โกสี
เด้อเก่งแต่เฮา
ดงโดยต้าวหยองยุคนเดช
น้องเต้าหยีแหมตัวพญาโก
ขอให้ทราบพี่น้องปรบมือตอน
ต้าวยองไปรับบทแม่พระเอก
อย่างท่านตาหลอดกัดมือหน่อยสิ
พี่น้อง เอ้ยเอ้ยออกมา
อ้าวเรามาครบยัง แม่มาเนี่ยแม่มาเนี่ย
พี่จังสัน คือเป็นมักกันแกล้งคนจังสันคือบ่คืออยู่ในโทรทัศน์
เอา
โทรทัศน์คืออย่าไปน่ารัก
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอเค
กับใครจังสัน ตัวแท้คือเป็นการแกล้งคนจังสัน
ไม่มีโมหยอง
ผมมีโมหยอกหยอกหยอกพี่แบมเนี่ยพี่แบมเดี๋ยวนี้สวยดิพี่แบมพี่แบมจากน้ำหนักแปดสิบ
อ๋อหยอกก็เชื่อเตี๋ยว แฟนยอง
โอ้ยว่าแบบ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้โอ้ยสวัสดีเก้าร้อยกว่าท่านนะครับ
ตอนนี้เก้าสิบ
พี่แบมจากน้ำหนักแปดสิบเดี๋ยวนี้เหลืออยู่ห้าสิบ
จะไหนก็
โอ้ยจะถึงหนึ่งพัน
ห้า
ก็ต่อไปแล้วต่อให้ไงเลย
ท่านแล้ว
ว่าเป็นยังผมตอนยังอยู่อยู่ครับพ่อตอนโฉกยังอยู่อยู่อันนั้นตอนอยู่
เหนื่อยไหม
โยเออ
ไอ้เต้าเหนื่อยไหม
โยอันเท่าไหม
ไอ้เต้า
เอาย่ำขึ้น
เหนื่อยไหม
ให้ลูกเรียนลำ
ไม่ครับ
หรือเรียนตลก สอนลำเลยมากเลยนะครับ
บ่เมื่อยเตี๋ย ฉันคือเมื่อยแต่เสือ ฉันนอนดึกบ่เหรอ
ต้าหยองมีเสื้อขายไหม
เมื่อนั้นคือไปกดหวนซัด
มีครับแต่ยังแต่ยังไม่อันนี้ออกมา
คือไปกดหัวสตอรี่
แต่ว่าสั่งได้ครับ
ถ่ายน้ำเต้าหยอง